วิธีรีเซ็ต Windows ใหม่นะครับสำหรับ Windows ของใครมีปัญหานะครับผมดูคลิปนี้ครับ ให้เราคลิก Start เมนูขึ้นมานะครับ แบบนี้นะไปเข้าตรงคำว่า Setting หรือตั้งค่านะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นมาตรงคำว่า Windows Update หรือ Update Security จำสัญลักษณ์ไว้นะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นซ้ายมือของเรามันจะมีคำว่า Recovery ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม คลิกเข้าไปครับ พอคำสั่งนี้มันจะมีอยู่สองคำสั่งตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ด้านบนก็คือเรา Recovery ไฟล์ใหม่นะครับ โดยลบโปรแกรมทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนะครับ แต่งานยังอยู่งานไม่หาย ด้านล่างคือลบออกทั้งเครื่องงานก็หายด้วยนะครับผม ผมแนะนำด้านบนนะครับนี่คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเขาก็จะมาอยู่หน้านี้มันจะมีสองคำสั่งเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนนะครับ การติดตั้งก็คือดาวน์โหลด ดาวน์โหลดจากเว็บ Microsoft เพื่อที่จะมาติดตั้งใหม่นะครับ ตรงนี้ก็คือต้องใช้อินเทอร์เน็ต ต้องต่ออินเทอร์เน็ต ตัวด้านล่างติดตั้ง Windows ก็คือ Windows ตัวเดิมของเราแล้วติดตั้งลงไปนะ ผมจะใช้การดาวน์โหลดใหม่นะครับ ผมตัวนี้แหละครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะกด next ครับผมรอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกปุ่ม reset ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปครับ เขากำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ การรีเซ็ตก็จะใช้เวลานะครับ ขึ้นอยู่ที่ความไวของอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ เราก็รอนะครับ ให้เครื่องเนี่ยเขาทำตามขั้นตอนของเขาไปเรื่อยๆนะครับผมรอไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวเครื่องเขาก็จะทำตามขั้นตอนของเขาเองนะครับผม หลังจากที่เครื่องเขารีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมาอยู่หน้า Windows ปกตินะครับผม อันนี้คือ Windows ที่เรารีเซ็ตใหม่นะ โปรแกรมที่เราเคยติดตั้งไว้นะครับผมจะหายหมดนะครับ โปรแกรมนะนะครับ โปรแกรมจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ พวกนี้เนี่ยใช้งานไม่ได้เราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ มันก็จะมีเฉพาะ Windows ที่มากับตัวเครื่องนะ เราต้องติดตั้งตัวโปรแกรมที่เราใช้งานใหม่นะครับผม วิธีรีเซ็ตแบบนี้นะครับ งานของเรามันจะไม่หายนะครับผม แต่โปรแกรมเราต้องลงใหม่นะ พวกโปรแกรมใช้งานทั่วไปนะครับ พอเรารีเซ็ตแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็ทำการอัปเดตตัว Windows คลิก Start เมนูขึ้นมา เข้าไปตรงคำว่า Setting นะครับผม เข้ามาตรงคำว่าอัปเดตนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราติดตั้งโหลดนะครับ เพื่อที่ติดตั้ง Windows ใหม่นะครับ จากนั้นเราก็เช็คอัปเดตนะครับ แบบนี้นะ ให้เครื่องนะครับ อัปเดตพวก Windows นะครับ พวกตัว driver ต่างๆ ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ เห็นไหม เขาก็จะทำการอัปเดตนะครับ เรารอให้เขาอัปเดตให้เสร็จแล้วเราก็รีสตาร์ทนะครับ จากนั้นเราก็ติดตั้งโปรแกรมใช้งานทั่วไป พวกโปรแกรมดูหนังฟังเพลง Word Office พวกนี้ที่เราต้องใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีรีเซ็ต Windows หรือติดตั้ง Windows แบบง่ายๆสำหรับใครที่อยากจะรีเซ็ต Windows ในกรณีที่ Windows เรามันมีปัญหาเครื่องค้างเครื่องช้าเครื่องแฮงก์นะครับทำตามคลิปนี้ดูนะครับ